เป็นไงบ้างครับวันนี้
ครับ
<laughs> โอ้โห มาจากไหนครับพี่ เชียงใหม่นี่ล่ะ โอ้ ครับยินดีครับ ครับ มาต่อกันที่ PhuPhum Rider ครับ เป็นไงครับ PhuPhum Rider ครับ
ติวดีกว่า
สวัสดีครับพี่มาจากไหนครับ
ช่องครับ
ปากช่องครับ
เขาใหญ่
เขาใหญ่โอ้ยินดีต้อนรับครับพี่ เป็นไงบ้างครับ เหนื่อยไหมครับวันนี้ ไม่เหนื่อยนะ
ยังเหลืออยู่ครับ
ยังเหลือนะครับ
ครับครับ
ครับ
ทีมนี้ป่ะ
แล้วสปอนเซอร์ข้างหน้านะคะ
พี่
ใกล้ถึงแล้วค่ะ
ครับ
ใช่ไหม ไม่ใช่ค่ะ
บรรยากาศ นะครับบนกิ่วแม่ปาน
อะไรนะทีมแม่บ้านมา
เก็บภาพบรรยากาศครับ มาจากไหนครับพี่ เพชรบูรณ์เหรอครับ โอ้โหมาไกลครับ <laughs> โชคดีครับพี่ โอ้โหนักปั่นหญิงของเราอีกคนครับมาจากไหนครับ
หนาวมากค่ะ
ลำปางหนาวมาก จอมตองกับหนาวนะครับ <laughs> โอ้มาจากไหนครับ จันทบุรีอำเภออะไรครับพี่ อ๋อ ลูกชายผมก็อยู่ทีมจันทร์เหมือนกันทีมเจมบุรีครับ เด็กเชียงใหม่ไปอยู่จันทร์หลายคน
เห็นอยู่ครับ
เอาเลยครับโอ้ยขอบคุณมากเลยครับมากี่คนครับพี่ สี่คนครับผมโชคดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ มาจากไหนครับ
ทหารครับ
มุกดาหารโอ้โหปีที่ผ่านมาผมพาลูกชายไปชิงแชมป์ประเทศไทยที่นั่นด้วย
ครับผม
มากันกี่คนพี่
คนเดียวครับ
คนเดียวโอ้โห
60แล้วครับ
60แล้วโอ้โห มาด้วยใจจริงๆครับ ค่อยๆปั่นไปพี่เล่นๆไป ถึงนี้ก็สุดยอดแล้วมาจากไหนครับพี่
สุรินทร์ครับสุรินทร์
สุรินทร์
คนกรุงเทพครับคนกรุงเทพ
มากันกี่คนพี่
เดียวครับ
โอ้สุดยอดครับพี่โชคดีครับ นักปั่นหลายๆท่านนะครับที่ผมจะสัมภาษณ์ขึ้นไปนะครับ <laughs> น้ำมูกไหลแล้วครับ โอ้โหเติมพลังแล้ว สวัสดีครับพี่มาจากไหนครับ โอ้ มาจากไหนครับพี่
อาจจะตักที่เลยครับ
โอ้โห
แม่สายตักเลยครับ
ครับผมพี่ครับมาจากไหนครับ
มาจากโคราชครับ
โคราชโอ้โห เขาใหญ่โชคดีครับพี่
ครับ
โอ้โหสวัสดีครับพี่มาจากไหนครับ
เชียงใหม่นี่แหละครับ
เชียงใหม่
เชียงใหม่ครับผม
โอ้ยขึ้นกี่เตือแล้วครับอินทนนท์นี่
โอ้เตื้อแรกครับผม
เตือแรกก็จะลาบก็จะย่ามหมูเนาะ
เดี๋ยวขอคำตอบตรงบนหนึ่งครับ
โอ้วันนี้เราออนเชียงใหม่เขาก็ได้นะครับ2 ชั่วโมง 15 นาที 15 วิครับ2 ชั่วโมง 15 นาทีน้องปีใหม่
ต้าเหรอครับ
ฮะ
ต้าได้
อุลตร้าไม่มาครับ ไอปีใหม่ครับ ปีใหม่น้องปีใหม่ เด็กเยาวชนเชียงใหม่นี่แหละครับ ครับผม
ไม่มา
ปีนี้หนุ่ยไม่มาครับหนุ่ยทำไว้ที่ปีที่แล้ว2 ชั่วโมง 12 นาที สุดยอดเลยพี่มาจากไหนนะครับพี่ โอ้โห คนเชียงใหม่เหมือนกันครับ
มาไกลมาก
มาไกล
ปีนี้ DNF นะครับ
ยังครับยังได้อยู่ครับยังได้อยู่
พื้นแล้วครับ
อีกท่านหนึ่งครับมาจากไหนครับพี่ สระบุรีโอ้โหครับผมมากี่คนพี่ ครับผม จะนอนกี่วันเนี่ยพี่คืนนี้นอนอีกหรือเปล่า กลับแล้วนะครับครับผมโชคดีครับพี่ครับ ครับสัมภาษณ์ขึ้นไปเรื่อยๆครับ สวัสดีครับมาจากไหนครับพี่ มาจากไหนครับ
ครับ
ฮะ
มาชลบุรี
ชลบุรีโอ้โหมาไกลนะครับมากี่คนพี่
มากัน3 คนครับ
โอ้โห
5 คนเพื่อนไปข้างหน้าคนหนึ่งแล้ว
<laughs> แล้วพี่ล่ะครับมาจากไหนครับ จากไหนก็
กำแพงครับ
อ๋อ ครับผม
อาจารย์ผมน่าจะได้4 โมงอยู่มั้ง
เหรอครับ
รุ่น50
อ๋อน่าจะได้ครับ อันนี้เราออนเชียงใหม่ได้ไหมเนี่ย ครับ ครับผม ตัดไปเรื่อยๆนะครับ โอ้โห นี่ไงครับ สวัสดีครับมาจากไหนครับพี่
กรุงเทพครับเพิ่งมาอยู่เชียงใหม่
เหรอครับโอ้โหมาได้แฟนตรงนี้หรือเปล่าพี่
โอ้ยังไม่มีครับ
เหรอครับโอ้โหมาหาอยู่บนยอดดอยเยอะแยะเลยพี่
โอ้เอาจริงเปล่า
จริงพี่โอ้โหสาวเชียงใหม่สวยนะพี่ไปดูข้างบนก่อน
ใช่โอเค
รีบปั่นเลยพี่
โอ้ยขอบคุณครับ
ครับ ครับผม ต่อไปเรื่อยๆนะครับทันใครก็ทัน สวัสดีครับมาจากไหนครับพี่
ชลบุรีครับ
ชลบุรีโอ้โหวันนี้คนภาคกลางแถวชลแถวระยองแถวจันทร์มาเยอะมากครับ มากี่คนพี่
มา7 คนครับ
โอ้โห มีไหนหมดแล้วพี่เพื่อน
ไปคนข้างหน้าคนรับ
ครับผมโชคดีครับ นี่ครับ โอ้โห ครับ สวัสดีครับ มาจากไหนครับพี่
หมวกแดงครับ
หมวกแดงเลยยองโอ้โห
อะไรเนี่ย ร้อนเลยอ่ะ
S-Work ไม่ปั่นมันก็ไหลขึ้นนะพี่ ใช่ป่ะพี่
อันนี้ไหลเป็นน้ำเลย ผมร้อนเลยอ่ะ ง่วงถึงไหนแล้ว อะไรเนี่ย
อีกเนินเดียวพี่เนินสุดท้ายแล้วครับ
ตรงไหนเนินอ่ะ
เนี่ยครับ
นี่เหรอ
แล้วก็มันจะมีขึ้นชันอีกหน้าอีกที่เดียวจบแล้วครับ จะถึงยอดดอยแล้วพี่อีกโลกว่าๆรอดพี่โอ้โหมาถึงขั้นนี้ละ
ช่วยดันได้ไหม
ครับผมโชคดีพี่
ขอบคุณครับ
ครับ ครับ อีกท่านหนึ่งนะครับ โอ้โหเทค สวัสดีครับ โอ้ ครับผม ขึ้นไปอีกนะครับ ไม่รู้ว่าตอนนี้ภูผาจะผ่านเนิน TOT หรือยังนะครับ โอ้ ฮัลโหล ครับ1081ออเดรไซคลิงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาจากจังหวัดไหนครับ
เชียงใหม่นะครับ
จังหวัดเชียงใหม่ครับออเดรไซคลิงต้องเชียงใหม่เนาะ
ครับ ครับผม
ครับผมมากี่คนพี่
หลายคนอยู่ครับ
ครับโชคดีครับ
ดูนักแข่งไปตั้งนานละขอบคุณครับ
ครับผมว่าเอ็ดเวิร์กนี่มันจอดบันไดมันก็ไหลขึ้นดอยอย่าเตะป่ะ ฮะ
นาทีนี้รถอย่างก็เหมือนกันหมด
<laughs> ครับผม
ครับครับ
เชียร์ครับ นี่ครับ ดูนักปั่นแล้วนะครับมาดูสาวๆกันบ้างนะครับ ไม่เหนื่อยใช่ไหมครับ <laughs> ครับ อ๋อ สวัสดีครับ
ครับ
มาจากไหนครับพี่
ฝางครับ
ฝาง
สัปดาห์หน้าเรียนเชิญดอยอ่างขางด้วยนะครับ
แม่เฮ้ย
เดี๋ยวจะไปเป็นสตาฟตรงนู้น
ฝาง โอ้นี่เทนกับขึ้น1 ใน 10อยู่นะครับ
ฮะ
รู้จักเบนเทนป่ะ
อ๋อเบนเทนรู้จักอ่ะ
ครับ1 ใน 10กันเนอร์วันนี้เนอร์ อันนั้นมากันครับ ไอ้ก็คู่เทนคนหนึ่งอ่ะไอ้ก็
มี่
ทอมมี่
ประมาครับ
เดี๋ยวผมชวนมาตัวแล้วครับ
ไม่ได้นัดกันทีครับ
<laughs> โอเคครับ เจอเพื่อนๆหลายคนนะครับมาจากกลุ่มฝาง <laughs> โอ้โห สวัสดีครับพี่มาจากไหนครับพี่
อยุธยาครับ
อยุธยามากี่คนพี่
มาหาเพื่อนที่นี่มีเพื่อนที่นี่ฮะ
เอาเหรอครับโอ้
ฝากด้วยฮะทีมไทยเบฟ
ชัยเบฟวินช้างด้วยแหม
ขอบคุณมาก
ครับผมพี่โชคดีครับ เวียงสาน่าน โอ้โหสวัสดีครับสวัสดีครับ
สาน่านครับผม
แน่นอนแต่ครับ
ครั้งที่ 6แล้วครับ
ครั้งที่6แล้ว
ครั้งที่6แล้วครับ
โอ้โห
ยอดนะครับ
ครับผม <laughs> ยินดีต้อนรับครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ มีสเปรย์นะครับใครอยากใช้สเปรย์ก็ครับ โอ้จอดแล้วขึ้นยากนะครับ เห็นไหมพี่ ได้นะครับ อ๋อเอาสเปรย์ไหมครับ อ๋อโอเคครับ นี่ครับอีกท่านหนึ่ง ก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กแล้วครับเกียร์ สุดยอดครับสุดยอด ครับผม อีกท่านหนึ่งครับ สวัสดีครับ มาจากไหนครับ
กรุงเทพครับ
กรุงเทพมากี่คนพี่
เดียวเลยครับ
โอ้โหวันแมนโชว์ ครับผมโชคดีครับ
ครับ
โอ้โห สวัสดีครับมาจากไหนครับ
เชียงรายครับ
คนเจียงไฮ้ โอ้โหโอ้โห เป็นไงบ้างครับวันนี้อิดก่อนบอิดเนาะ ฮะ
ก็ได้ครับ
แถมเนินเดียวครับเนินสุดท้ายแล้วครับ
ครับผม
วันนี้ครับ เนินเนี่ยปราบเซียนแล้วครับนี่
ครับ
มาจากไหนครับ
มาจากปราจีนบุรีครับ
ปราจีนบุรี ปราจีนบุรีนี่ แผ่นดิน นักปั่นนะครับ
ครับผม
มีแผ่นดินคนหนึ่ง เด็กเก่งๆมีครับผมอาจารย์โดดนะครับว่า
ใช่ถูกต้องครับ
โอเคครับยินดีต้อนรับครับพี่ สวัสดีครับ มาจากไหนครับ
ครับ
โอ้ยินดีต้อนรับครับระนอง
ระยอง
ระยองโอ้โห สุดยอดครับสุดยอดครับ เจอเพื่อนผมอีกคนหนึ่งครับ สุดยอดจริงๆครับสปป.ลาว ที่สุดแล้วครับตอนนี้ สวัสดีครับ มาจากไหนครับพี่
คอนหวันพี่
คอนหวันโอ้ใกล้ๆนี่เองไม่ไกลเท่าไหร่นะพี่นะ ครับผม โอ้สวัสดีครับมาจากไหนครับพี่
จากกำแพงเพชรกำแพงเพชร
มาจาก โอ้ยกำแพงเพชร ชิงแชมป์ประเทศไทยไปจัดครั้งที่2 ครั้งแล้วครับ สุดยอดครับ ครับผม สุดยอดครับ ขึ้นไปเรื่อยนะครับ ตรงนี้นะครับมันค่อนข้างจะ ยุ่งๆหน่อยเราไปข้างหน้าดีกว่านะครับ โอ้โห สวัสดีครับพี่มาจากไหนครับ โอ้โหมาไกลครับพี่ยินดีต้อนรับครับ โชคดีครับ นครปฐมนะครับ ดูครับหน้าใครไม่เหนื่อยจะสัมภาษณ์คนนั้น แต่ผมดูหลายๆท่านแล้วนี่น่าจะเหนื่อยนะครับวันนี้ ใกล้จะถึงแล้วนะครับพี่สวัสดีครับมาจากไหนครับพี่
ครับผม มาจากสันกำแพงครับ
สันกำแพง สันกำแพงนี่บ่ได้
คนกรุงเทพครับมาอยู่สันกำแพง
<laughs> เอาเหรอครับโอ้ยสุดยอดพี่บรรยากาศดีมากครับวันนี้
ดีมากเลยครับ
โอ้โหตะกี้ยอดดอย8 องศาพี่ สวัสดีครับใกล้ถึงแล้วครับ มาจากไหนครับ
มาจากนครสวรรค์ครับ
โอ้โหสุดยอดครับ ตะคิวเอาสเปรย์ไหมครับ โอ้โห สวัสดีครับคุณลุง
ครับสวัสดีครับ
มาจากไหนครับเนี่ย
สารพีครับ
โอ้คนสลับปีเชียงใหม่นี่นะครับ
ครับเชียงใหม่นะครับ
พ่ออายุตะใดล่ะ
78มาได้ครับ
78บไดเนาะ จะได้ป้อปันลูก31มาหรือว่าปันลูกๆไปเลย31ที่บไดเนาะเอาละเนาะป้อเนาะ
โอ้พอละค่ะ
โอ้พอเริ่มเต๋อแล้วผมจะขึ้นมาแบบนะ
โอ้จะ80แล้วพอละ
ป้อมากี่คนป้อ คนเดียวเลย โอ้ใจแต่เนาะ